อีกทั้ง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับปัจจุบัน
ให้พี่ข้องไป
บัญญัติให้รัฐ
ข้องไปนะ
มีแนวนโยบายส่งเสริม
เอาไว้นี่ไปติดกับเสานะ
และสนับสนุนการศึกษา
ฝาก
และเผยแผ่หลักธรรมของพระพุทธศาสนาเถรวาท
โทษนะครับ
เพื่อให้เกิดความจริงใจ และปัญญา และต้องมีมาตรการและกลไกในการป้องกันมิให้มีการบ่อนทำลายพระพุทธศาสนา
ขอโทษนะครับ
ไม่ว่าในรูปแบบใด และพึงส่งเสริมให้ พุทธศาสนิกชน มีส่วนร่วมในการดำเนินมาตรการ หรือกลไกดังกล่าวด้วย ตามบทบัญญัติ ในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน มาตรา 67 วรรค 2 ข้าพเจ้า ในฐานะตัวแทน พุทธศาสนิกชนชาวไทย ซึ่งมีหน้าที่ตามบัญญัติ ว่าด้วย หน้าที่ปวงชนชาวไทย มาตรา 50 ที่จะต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนาพุทธ พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นพระประมุข พร้อมทั้งไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริต และประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ ด้วยอำนาจหน้าที่ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญไทยดังกล่าวข้างต้น จึงขอเรียกร้องให้องค์กร บุคลากรช่อง3ซึ่งประกอบวิชาชีพสื่อมวลชน ได้เสนอข่าวสาร หรือแสดงความคิดเห็น ประเด็นว่าด้วย พระพุทธศาสนาทุกกรณี ด้วยจิตสำนึกแห่งจริยธรรมวิชาชีพ อย่างเคร่งครัด คำนึงถึง หลักธรรมาธิบาล ควบคู่กันอย่างสมเหตุสมผล และต้องเคารพ ไม่ละเมิดสิทธิทางด้านจิตใจ ของผู้บริโภคสื่อ ที่นับถือพระพุทธศาสนา อันเป็นชนส่วนใหญ่ของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งณปัจจุบัน มีการเสนอข่าวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ในรูปแบบต่างๆมากมาย ต่อเนื่องผิดปกติ สร้างความเสียหาย ก่อให้เกิด การเสื่อมศรัทธา ก่อก่อนบ่อนทำลายอย่างมีนัยสำคัญยิ่ง ทั้งที่ข้อเท็จจริง มีศาสนิกชนศาสนาอื่นๆในประเทศไทยเช่น ระบอบการปกครองซ่อนรูปในศาสนาอิสลาม สร้างความเดือดร้อนเสียหาย ละเมิดหลักธรรมคำสอนของศาสนาตน ละเมิดสิทธิและเสรีภาพตามที่กฎหมายรับรอง ปรากฏอยู่เนืองนิดใน3จังหวัดชายแดนใต้ ทั้งเรื่อง คำสอนในคัมภีร์อัลกุรอานที่เป็นภัยร้ายแรงกับคนศาสนาอื่นๆ ทั้งเรื่องการฆ่าคนไทย ฆ่าพระฆ่าครู ฆ่าเจ้าหน้าที่รัฐ เกือบหมื่นศพในชายแดนใต้ เผาโรงเรียน ทั้งเรื่องกิจการฮาลาล ที่เอาเปรียบคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศ และไม่เสียภาษี การให้โควตา มุสลิมได้สิทธิ์เรียนฟรี ให้มุสลิมได้สิทธิ์เข้าเรียนตามมหาวิทยาลัยต่างๆ โดยไม่ต้องสอบแข่งขันกับคนศาสนาอื่นๆ การให้มุสลิมได้โควตา เข้าทำงานในหน่วยงานราชการต่างๆของประเทศไทย ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2513 จนถึงปัจจุบัน เรื่องธนาคารอิสลาม ที่บริหารขาดทุนหลายหมื่นล้าน แต่กลับเอางบประมาณแผ่นดิน ของคนไทยทั้งประเทศไปชำระแทน ข่าวปปช.ชี้มูลการทุจริต การบริหาร ผู้บริหารธนาคารอิสลามเป็นหมื่นล้านบาท การออกกฎหมายพรบส่งเสริมกิจการฮัจญ์ปีพ.ศ. 2524 ปีพ.ศ. 2559 การสร้างมัสยิด โดยเอางบประมาณแผ่นดินไปสร้าง ข่าวการทุจริต การสร้างมัสยิด เปิดเสียงอาซานดัง สร้างความเดือดร้อน วันละ5 เวลา มุสลิมแต่งกายแบบอิสลามมาทำงานในหน่วยงานราชการต่างๆพรบการบริหารองค์กรศาสนาอิสลามพ.ศ. 2540 พรบธนาคารอิสลามพ.ศ. 2545 พรบว่าด้วยการใช้กฎหมายอิสลามในเขตจังหวัดปัตตานีนราธิวาสยะลาและสตูลพ.ศ. 2489 แผนตาลาตีตัมปง นโยบายลับขององค์กรอิสลามโลก ที่มีต่อประเทศไทย ที่จะยึดไทยเป็นรัฐอิสลาม เบื้องหลัง มุสลิมที่ร่วมมือกับคณะราษฎร ปล้นพระราชอำนาจ จากในหลวงรัชกาลที่ 7 มาตั้งแต่พ.ศ. 2475 ร่างพรบการใช้กฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวมรดก ฉบับที่นายกมลศักดิ์ลีวาเมาะพรรคประชาชาติและคณะ นำเสนอมาใช้ทั่วประเทศ ทำให้เกิดศาลแพ่งอิสลามศาลฎีกาอิสลาม ศาลจังหวัดอิสลาม ศาลเด็กและเยาวชนอิสลาม ไปทั่วประเทศ แต่ทั้งหมด สื่อมวลชนหาได้นำเสนอข่าวแต่อย่างใดไม่ ด้วยวาทกรรมศรีธนญชัยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนสร้างความแตกแยก อ้างถึงสิ่งที่ส่งมาด้วยนะครับที่ทางทีมงานสเคยมายื่นเอกสารถึงผู้บริหารช่อง3เมื่อปีที่แล้วให้มาช่วยทำข่าวที่คนไทยพุทธเดือดร้อน19 เรื่อง ให้มาทำข่าวที่สำนักนายกที่ได้จะยื่นถึงอดีตนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน แล้วสื่อไม่มาทำข่าว แต่ สถานีช่อง3กลับปล่อยให้รายการโหนกระแส รายการตีสิบ นำคนตื่นข่าวไปออกรายการโจมตี บิดเบือน พระธรรมยับยีพระสงฆ์ ทำลายวัฒนธรรมคนตื่นธรรมไปออกรายการโจมตีบิดเบือนพระธรรมย่ำยีพระสงฆ์ ทำลายวัฒนธรรมประเพณีไทย เป็นเหตุให้เกิดความรู้สึกเศร้าโศกสะเทือนใจแก่พุทธศาสนิกชนจำนวนมาก จนยากที่จะเยียวยาแก้ไข จึงหวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก เพราะเป็นการละเมิดลิขิต และพระดำรัสสมเด็จพระสังฆราช 3. สื่อควรมีจรรยาบรรณ ในการทำหน้าที่เป็นกลาง ไม่นำเสนอด้านเดียว การใช้เสรีภาพนั้น ต้องไม่ขัดต่อหน้าที่ของปวงชนชาวไทย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชน ตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน มาตรา 34 4. ขอให้ผู้บริหารช่อง 3 มีแถลงการแสดงความรับผิดชอบออกมาอย่างเป็นทางการ หากไม่กระทำการใดๆ พุทธศาสนิกชนจะถือว่า องค์กรสื่อของท่าน มีส่วนรู้เห็นเป็นใจ กับกระบวนการซ้อก่อนบ่อนทำลาย พระพุทธศาสนาโดยไม่ต้องสงสัย ท้ายนี้นะครับ เราได้มีแนบเอกสาร หลักฐานสำคัญทั้งคลิป ทั้งเอกสารนะครับต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารเบื้องหลังมุสลิม ที่ร่วมมือกับคณะราษฎร ปล้นพระราชอำนาจ จากในหลวงรัชกาลที่ 7 พ.ศ. 2475 และเอกสารที่อปส.เคยยื่นหน่วยงานต่างๆ เอกสารการขาดทุนบริหารขาดทุนหลายหมื่นล้านของธนาคารอิสลาม แต่กลับเอางบประมาณแผ่นดินไปจ่ายไปชำระแทน เอกสารที่ข่าวปปช.ชี้มูลการทุจริตของผู้บริหาร ของธนาคารอิสลามเป็นหมื่นล้าน ข่าวธนาคารอิสลามปล่อยสินเชื่อ ให้มัสยิดเป็นธนาคาร ให้ผู้นำศาสนาเป็นนายธนาคาร ผ่านมัสยิด ข่าวของสำนักการคลังเรียกหน่วยงานในสังกัดกรุงเทพมหานคร นำเสนอผลิตภัณฑ์สินเชื่อต่างๆของธนาคารอิสลาม เอกสารบันทึกข้อตกลงของธนาคารอิสลาม มาให้สินเชื่อสวัสดิการแก่ข้าราชการ พนักงานราชการและลูกจ้างประจำ ของกรมการปกครอง ที่สังกัดผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด นายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกที่ครับ และปล่อยสินเชื่อให้กับมหาวิทยาลัย ต่างๆเอกสารที่มอบให้ช่อง3เพิ่มนะครับ คัมภีร์กุรอาน มีอยู่ 1,700 กว่าหน้าที่เป็นฉบับแปลเป็นไทย แต่มีคำสอนคำสั่งที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ รวมๆอื่นๆเนี่ย200 กว่าหน้าเราก็ได้นำมายื่นให้ผู้บริหารช่อง3ด้วย สื่ออื่นถ้าต้องการเดี๋ยวเรามีมอบให้นะครับ มีคำสอนทั้งที่ว่า สามารถฆ่า ตัดคอตัดแขนตัดขาคนที่ไม่นับถืออิสลามได้ สามารถจับคนที่ไม่นับถืออิสลามไปเป็นเชลยได้ สามารถยึดทรัพย์ได้ ห้ามจริงใจกับคนต่างศาสนา แม้กระทั่งพ่อแม่ก็ สามารถกระทำได้ เด็ก เด็ก 7-8 ขวบนะครับมีประจำเดือนก็จับเป็นเมียได้ นะครับและอื่นๆอีกมากมายนะครับใน200กว่าหน้าที่เราจะมอบให้ช่อง3เราต้องการสังคมรับรู้ เราไม่ได้ต้องการที่จะมา สร้างความแตกแยกให้กับคนอิสลาม ทั้งประเทศแต่เราต้องการพูดถึงจุดที่มีปัญหา คือในคำสอนที่มีปัญหา สอดไส้อยู่ในคัมภีร์กุรอาน200กว่าหน้า หลายๆประเทศครับ ได้ มีการตรวจสอบคำสอน ประเทศจีนอย่างนี้ประเทศศรีลังกาอย่างนี้หรือหลายๆประเทศครับเขามีการควบคุม ถ้ามีคำสอนที่เป็นภัยต่อ ชนเผ่าพันธุ์ของในประเทศเขาเอง เขาจะป้องกัน นะครับ ซึ่งอย่างนี้ฮะสื่อมวลชนไม่เคยทำข่าว มีเอกสารการให้โควต้ามุสลิมได้สิทธิ์เรียนฟรี ให้มุสลิมได้สิทธิ์เข้าเรียนตามมหาวิทยาลัยต่างๆโดยไม่ต้องสอบแข่งขันกับคนศาสนาอื่นๆมีเอกสารให้นะครับ ให้มุสลิมได้สิทธิ์เข้าทำงานได้โควต้าเข้าทำงานในหน่วยงานของรัฐบาล โดยไม่ต้องสอบแข่งขัน มาตั้งแต่แล้วก็มีทุนสนับสนุนตั้งแต่ปีพ.ศ. 2513 ข่าวที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือข่าวการฆ่าพระฆ่าครู ฆ่าผู้บริสุทธิ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ นับรวมแล้วเนี่ยเกือบหมื่นศพ แต่สื่อกลับไม่ทำข่าว ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลย ว่าใครเป็นหัวหน้าโจรกบฏมุสลิม BRA ตัวจริง เกิดภัยมา20กว่าปี ทำไมสื่อไม่ช่วยกัน ตรวจสอบว่าใครเป็นหัวหน้าที่อยู่ในเมืองไทยนี่แหละ นะครับ ข่าวการสร้างมัสยิดเอางบประมาณแผ่นดินไปสร้าง และก็ทุจริตด้วยนะครับ แล้วทราบไหมฮะว่ามีหุ้นฮาลาลด้วยนะครับมีการขายหุ้นฮาลาลออกมาแล้วด้วย นะครับ นอกจากนั้นนะครับมีการปล่อยให้เปิดเสียงละหมาดดังๆในชุมชนชาวพุทธ เพราะฉะนั้นนะครับสุดท้ายนะฮะ มีเอกสารฮาลาล ยุทธศาสตร์ของโลก นะครับ กิจการฮาลาลเนี่ยเป็นของ อิสลามแต่กลับต้องให้คนไทยพุทธส่วนใหญ่ของประเทศมาซื้อสินค้าแพงขึ้นถึง 170,000 ถึง 180,000 กว่ารายการ นะครับ สื่อกลับไม่ทำข่าวและยังงบประมาณแผ่นดินไปส่งเสริมด้วย เพราะฉะนั้นครับสุดท้ายจึงขอให้สื่อมวลชนทุกแขนง ได้นำเสนอข่าวอย่างสร้างสรรค์ มีคุณภาพ ด้วยจิตใจปราศจากอคติ ด้วยหลักธรรมทางศาสนาเถิด นะครับนายประพันธ์กิติฤทธิกุล เลขาธิการองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพ ศาสนิกชนแห่งพระพุทธศาสนาในประเทศไทย ครับจบแถลงข่าวครับ